สวัสดีครับ วันนี้ช่อง TDEDKICK.com กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ ผมขอเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมขอเลือกไปที่คู่ระหว่างสปอร์ติ้ง ลิสบอนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ซิตี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยข้อมูลการแข่งขันในคู่นี้ไม่มีการพบกันมาของทั้งสองทีมครับผม ส่วนทางด้านสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีม โดยทางเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกา นัดนั้นนะครับสปอร์ติ้ง ลิสบอนบุกไปเยือนทางด้านปอร์โต้ ผลคือเสมอกันไป2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้กันบ้างนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป 4 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ ซิตี้บุกไปเยือนทางด้านนอริชซิตี้ ผลคือแมนเชสเตอร์ ซิตี้บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-4 ครับผม ส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ นูนู ซังตุส ปาโล ซาลาเบีย เปาลินโย เปดูกงสวิส ซูแฮเฟสดัน โรเบน วินาเคส และอันโตเนีย อาดันครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้ง ลิสบอนในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 85% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้กันบ้างนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ ริชาร์ด มาเลส แจ็ค กิลิต เควิน เดอบรอย จอห์น สโตน และเอดิซงครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 85% ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม ผมขอวิเคราะห์ว่า วันนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้สามารถบุกมาชนะทางสปอร์ติ้ง ลิสบอนไปได้ ซึ่งเกมในคู่นี้จะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้ที่ทำเกมได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่สปอร์ติ้ง ลิสบอน 0 แมนเชสเตอร์ ซิตี้ 2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัล มาดริดคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกซึ่งนัดนั้นนะครับเรอัล มาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงผลคือเสมอกันไป2-2ครับผม ส่วนทางด้านสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีม โดยทางเจ้าบ้านอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไป 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแรนผลคือปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดกันบ้างนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดนะครับ อยู่ที่รายการลาลิก้าสเปนนัดนั้นนะครับเรอัล มาดริดบุกไปเยือนทางด้านบียาเรอัลผลคือเสมอกันไป0-0ครับผม ส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ลีโอเนล เมสซี่ เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ มาโก เวลติ อันเดร อาเรล่าและเกลอน นาบัสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงในวันนี้คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 85% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดกันบ้างนะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้เอเดน อาซา มาโก อาเซซิโอ ลูก้า โยวิช ลูคัส บาสเตส คาซิมิโล ดาวิด อาราบา และตีโบกูตัวครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-3-3 สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัล มาดริดในวันนี้คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 85% เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมผมขอวิเคราะห์ว่าวันนี้ทางด้านปารีส แซงต์ แชร์กแมงสามารถเปิดบ้านชนะทางเรอัล มาดริดไปได้เกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกเปิดแลกใส่กันหมัดต่อหมัดและผลสกอร์จะออกมาที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมง 1 เรอัล มาดริด 0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผมโดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งนัดนั้นนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันผลคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับผม ส่วนทางด้านสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมโดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไป 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมเรามาดูกันในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันกันบ้างนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะไป 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันนะครับอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับไบรตันบุกไปเยือนทางด้านวัตฟอร์ดผลคือไบรตันบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์0-2ครับผมส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับนักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้คริสเตียโน โรนัลโด มาคัส แรชฟอร์ด พอล บ็อกบา บรูโน่ เฟอร์นันเดส วิกตอร์ ลินเดเลิฟ ราฟาเอล วาราน และเดเคอาครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 สรุปความพร้อมของด้านเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 80% ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไบรตันกันบ้างนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ นินโมเบ้ เดนนี่เวลเบก อดัมลาลาน่า มาร์กูกูเรยา ลูอิสดัง และโรเบิร์ต ลินชานเชสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ 4-4-2 สรุปความพร้อมของด้านทีมอย่างไบรตันนะครับ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ 75% ครับผม โดยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม ผมขอวิเคราะห์ว่าวันนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านชนะทางไบรตันไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นเปิดหน้าบุกอัดใส่ไบรตันอย่างชัดเจนครับผม และสกอร์จะออกมาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด 2 ไบรตัน 0 ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรแกรม AI ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ AI วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดี ที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ aitdet.com